มีแสงสีแดงพุ่งในอากาศ พุ่งตรงเข้ามาหา หารูปพระนางจามเทวี แสงสีแดงที่พุ่งมาอันนี้เป็นอะไร เห็นเหมือนพระอาทิตย์ทรงกรดด้วย ช่างเขาถ่ายไว้ดู สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระแม่จามเทวี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เรื่องเล่าในวันนี้เป็นการสนทนาที่ศาลานวราช เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อาจารย์เคยไปเที่ยวลำพูนไหม ไม่เคยไปครับ เพราะอะไรจึงไม่เคยไป ก็ สอบตกละ ต้องตอบเพราะไม่ได้ไป ไอ้ขี้หมา หัวเราะ เออ เท่านี้ก็ตอบไม่ได้ ใช่ไหม เปล่า ที่ลำพูนเขามีอะไร เขาไปได้ประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เรียกท่านแม่จามเทวี เอมีด็อกเตอร์สนองนี่ เขาสอนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แกก็ทำอย่างนี้ ทำได้แล้ว แกนั่งกรรมฐาน แล้วได้ไป ก็เจอท่านจามเทวี เขาบอกว่า ท่านบอกว่าประวัติของท่านที่เขาเขียนยังไม่ครบถ้วน บางอย่างก็บกพร่อง ท่านก็เลยบอกว่าอะไรที่ท่านจารึกไว้อยู่ที่ไหน ใช่ไหม ให้ไปพบใคร พอไปพบแล้วจะได้ของชิ้นนั้นทันที แม้แต่ศิลาจารึก แผ่นทองคำจารึกประวัติต่างๆ ที่จารึกไว้ แล้วก็ต่อมาเขาก็มาหล่อรูปท่านที่กรมศิลปากร นี่ตามข่าวเขาเล่าให้ฟังนะ หลวงพ่อไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าเขายืนยันกันที่จังหวัด ฉันไปมาเที่ยวนี้ เวลาที่เขาหล่อรูปเสร็จ จะผ่านลพบุรี จะกลับก็ทางลพบุรี เขาถือว่าท่านเคยเป็นคนอยู่ลพบุรีมาก่อน ทางลพบุรีก็จะขอไหว้มั่ง เอ๊ะ รถเขามาเป็นขบวนกลางคืน รถคันที่บรรทุกรูปท่านมา กลับไปจอดแยกกับรถคันอื่นทั้งหมด คือไปจอดท่าน้ำที่ท่านนั่งมาในแพแล้วขึ้นที่ท่านี้ แต่รถคนอื่นเขาหากันไม่พบ ก็วิทยุเรียกเป็นการใหญ่ เขาเรียกให้มาพบเขา ถามว่าทำไมจึงแยกทางมา แกก็บอกว่า อ้าว ก็มีคนบอกให้ผม นำเอารถมาจอดตรงนี้นี่ครับ นี่เป็นจุดหนึ่งนะ แล้วก็จุดที่สอง เวลาพวกลพบุรีเข้าไปจะนมัสการรูปท่าน ปรากฏวันนั้นพระจันทร์ทรงกลด แต่ก่อนมันไม่มี พอเข้าไปมีพระจันทร์ทรงกลด พอถึงจังหวัดลำพูน รุ่งเช้าขึ้นพอขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วตามพิธีกรรม ตอนกลางคืนก็มีพระบอกว่า คือพระบอกตั้งแต่ตอนกลางวันว่า วันนี้เวลาประมาณห้าทุ่ม รูปท่านจามเทวีจะแสดงปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในเมื่อพูดกับคนมากๆ พูดกับผู้ว่า แล้วคนมากๆ เขาก็พร้อมดูกัน เป็นอันว่าคืนนั้นคนมากตามที่เขาบอก คนหลายพันคน อาจจะถึงหมื่นคนก็ได้ คนเต็มลาน มีช่างภาพแกก็เอากล้องมาตั้ง เขาบอกว่า ครั้นเวลาประมาณห้าทุ่มนี่ มันยังไม่ใกล้ห้าทุ่ม แกก็ยังไม่มา แกมาพร้อมผู้ว่า แต่ก่อนที่สามีจะมา ภรรยาคุมกล้องอยู่ ก็มีแสงสีแดงพุ่งในอากาศ พุ่งตรงเข้ามาหา หารูปพระนางจามเทวี เขาก็ถ่ายเป็นระยะระยะ จนกระทั่งพุ่งเข้ามาหยุดอยู่ พุ่งเข้ามาแล้วก็หยุดอยู่ จนกระทั่งเข้าใกล้จุดสุดท้าย สามีก็มาพอดี ยกกล้องเข้าไปใกล้ รูปถ่ายภาพขั้นสุดท้ายไว้ คือสีแดงที่พุ่งมาอันนี้เป็นอะไร เห็นเหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดด้วย ช่างเขาถ่ายไว้ดู ฉันก็บอกตามธรรมดารูปของท่านนี้ เขาเคลือบดำ เขารมดำ แต่ว่าตอนกลางคืนทุกคนเห็นท่านเป็นภาพสีทองหมด แล้วก็ที่ถ่ายภาพมาก็เหมือนภาพสีทอง เขาถ่ายฟิล์มสี แล้วก็ที่ถ่ายภาพเห็นติด ไม่ใช่ติดเฉพาะกล้อง มีสภาพแบบนั้น คนที่นั่งทั้งหมดเห็นเหมือนกันหมด ใช่ไหม แม่จามเทวี รู้จักไหม เคยไปลำพูน จามเทวีน่ะ ไม่ใช่ฮัทเชยเทวีนะอาจารย์ ท่านจามเทวีเกิดที่ไหนครับ ลำพูน เขาเรียกเมืองลำพูน หรือเวลานั้นนะ เอาล่ะ เวลานั้นเขาเรียกเมืองอะไร ซวยสิ ไม่ใช่หรอก ปุระพนคร ชื่อเก่า พระนคร ปุระพนคร คือชื่อเก่า อย่างเวลานั้น พิษณุโลก ยังชื่อเมืองอึตตปือ หรืออัตตปือนี่นะ อึตตปือกะมัง กำแพงเพชรยังเป็นชากังลาวอยู่โน่น รุ่นเก่ามาก จำไม่ได้ว่าท่านเกิดพ.ศ.เท่าไหร่ ก็มาที่ลพบุรีนี่ อายุสิบสี่ใช่ไหมฮะ ครูมาพร้อมกันไม่ใช่หรือ จำไม่ได้หรือ เอาล่ะ หัวเราะ ท่านจามเทวีเป็นลูกของเศรษฐีใช่ไหม ทำไม เออ ไม่ใช่จำไม่ได้ ไม่ได้จำ นี่มันไม่มีในประวัติศาสตร์ใช่ไหม มันเป็น มี มีที่แผ่นทอง นี่ท่านจารึกไว้กับแผ่นศิลาที่ท่านจารึกไว้ จารึกว่า ก็บอกไว้เสร็จ มอบเอาเก็บไว้ที่ไหนเท่าไหร่ จารึกไว้ที่โน่นแล้วก็ส่งมาที่ลพบุรี ให้พระราชสวามีเอาไว้ เพื่อเอาไปประดับ มีหลายฉบับที่เขียนไว้ ที่ประวัติศาสตร์เขาจะเขียนไม่ครบถ้วน อย่าไปว่าเขาไม่ได้นะ เพราะนี่ยัง เขายังไม่พบตอนนี้นะ ก็เป็นอันว่าเราก็ได้ได้ความรู้ขึ้นมาใหม่ เป็นเครื่องยืนยัน เมื่อสรุปแล้วอายุท่านเท่าไหร่ ทราบไหม อายุท่านยังน้อยอยู่ ท่านตายนี่อายุ เก้าสิบแปด ปีเท่านั้น นี่ฉันพูดตามคนสมัยนั้นเขาพูดนะ เวลาที่จะเผาท่าน คนมาเต็มเมืองทั้งสามเมืองน่ะ เต็มหมดใช่ไหม ทั้งเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง นี่นะคนเต็ม คนเต็มหมด ต่างคนก็ต่าง ปรารภกันว่า ไม่น่าจะตายเลย อายุแค่ เก้าสิบแปด ปีเท่านั้นเอง ใช่ไหม หัวเราะ เก้าสิบแปด ปี ไม่น่าจะตายเลย เป็นอันว่าท่านขึ้นเถลิงราชย์ที่ลำพูนเมื่ออายุ ยี่สิบห้า แล้วก็ปลดเกษียณตัวเองเมื่ออายุ หกสิบ ให้ลูกเถลิงราชย์แทน แล้วก็บวชเป็นชีอายุ หกสิบแปด เอ๊ะ เก้าสิบแปด ก็มรณะ แต่ว่านับตั้งแต่ท่านออกไปจากจังหวัดลพบุรีก็อายุ ยี่สิบห้า ถึงอายุ หกสิบ ปีนี่ก็ประมาณ สามสิบห้า ปีใช่ไหม ตามประวัติเขาจารึกว่าท่านสร้างวัดไว้ สองพันห้าร้อย วัด เฉพาะกุฏิเขาเขียนไว้หมื่น ฉันคิดว่าคงจะเป็นหมื่นเศษมากกว่านะ สร้างง่ายเกิน ฮะ สร้างไม่ยาก แต่ความจริงถ้าเราจะคิดไปอีกที สมัยก่อนเขาสร้างไม่ยาก เพราะคนสมัยก่อนไม่ได้จนเหมือนคนสมัยนี้ จนไหมอาจารย์ คนสมัยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว คนสมัยนี้ โอ้ ครูนับเงินเดือนเป็นพันๆเลยนะ อ่า สมัยก่อน รับเงินเดือนเป็นสิบ สิบบาทนะ สิบบาท สิบสองบาท สิบห้าบาท แล้วสบายไหมครับ อืม แต่ว่าคุณจะพิสูจน์ได้ว่าคนสมัยก่อนเขารวยหรือจน หนึ่ง เอาทองคำมาหล่อพระ สอง เอาทองคำไปหุ้มเจดีย์ ช่วงยอดกลมน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ช่วงคอระฆังนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกองค์นะ เหมือนกันหมด คนสมัยนั้นจนไหม ยังเหลือเฟือใช่ไหม นี่การที่สร้างวัดได้ ฉันคิดว่าในสมัยนั้น คนเรามีศรัทธาสูง มีความเป็นอยู่สบาย ก็ประกาศสร้างไม่ยาก การสร้างวัดนี่ เมื่อฉันยังอายุยังหนุ่มๆ เมื่อบวชใหม่ๆ ไม่กี่ปีนี่ สร้างวัดนี่เขาจะจ้างเฉพาะนายช่างสองสามคน นายช่าง ช่างนอกนั้น ชาวบ้านเขาช่วยกัน เพราะความเป็นอยู่สะดวกใช่ไหม เวลานี้เกณฑ์กันมาแบบนั้นไม่ได้ มันไม่พอจะกิน ต้องให้ค่าจ้างกันใช่ไหม นี่ถ้าเทียบถอยหลัง ไปเทียบกับสมัยท่านจามเทวีตอนนู่น สมัยท่านจามเทวีก็ดี แล้วก็สุโขทัยก็ดี เอาทอง ทองคำมาหล่อพระ มันจนที่ไหน มันต้องเหลือเฟือมาก เดี๋ยวนี้ทองเหลือง แล้วจะหล่อใหญ่ๆ แบบนั้นยังยากเลย ยังยากไหม หนักใจใช่ไหม ไอ้หนู ไปไหม ลำพูน ค่ะ เมื่อไหร่จะไปอีก หนูไปไหมลูก ไปถามคุณแม่ ไปไหม ถ้าคุณแม่ขี้บ่นน้อย คงไม่พาไป ถ้าขี้บ่นมากพาไป บ่นมาก บ่นน้อย น้อยเหรอ บอกบ่นน้อยก็ได้ ถ้าหนูชวนบ่อยๆ ก็บ่นมากเอง หัวเราะ บ่นเราก็เลยบอก หนูอยากไป หนูอยากไป ความจริงก็ดี ไปดูประวัติท่านเก่าๆนะ แต่รู้สึกว่าสมัยนั้นท่านก็ดี แล้วก็อย่างท่านจามเทวีนี่ เวลาท่านตาย เช้ามืดท่านสวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิตาย ไหวไหมครู ฮะ ต้องตอบ ถ้าเราตอบได้อย่างนั้นก็ไหวใช่ไหม เออ ไม่แปลก ก็ต้องตอบอย่างนี้ใช่ไหม เอาแล้วมีอะไรอีก อ้าว ข้างนี้มีอะไรคุยบ้าง นายช่างมีอะไรไหม ไม่มีครับ เดี๋ยวคุยเรื่อยเฉื่อย ของคนตายไปตั้งหลายร้อยปี หลายพันปี เอ๊ะ เท่าไหร่ พอได้ฟังก็ปลื้มใจ งั้นเหรอ ไปเที่ยวกันไหม โยมออกสตังค์ ที่โอกาสที่ดีๆ ครับผม อ๋อ เดี๋ยว ไปเดี๋ยวนี้เลยดีกว่า ไปไหมหนู ไปไหม ไปไหมลูก ใช้มโนมยิทธิไปเลย เออ ไม่ต้องเสียสตังค์ เรื่องอะไรต้องไปนั่งรถให้มันเสียสตังค์นะ อืม ไปไหวไหมหนู ทำได้หรือเปล่า ได้ค่ะ ได้ เออ ไปดูซิ อย่าไปเรียกท่านฮัทเชยเทวี ท่านจะตบเอานะ ต้องเรียกจามเทวี บอกฮัทเชยฮัทเชย จามนะ ความจริงเราก็พูดถึงกฎของกรรม เมื่อไปอ่านประวัติท่าน แล้วก็ ด็อกเตอร์สนองนี่แกเห็นตัวชัด แกบอกว่าทั้งๆที่พออ่านถึงประวัติตอนที่เขารบทัพที่พระเจ้าระมิงคือเจ้าเมืองเชียงใหม่มารบ แกก็ทำภาพให้เห็นหมด ด็อกเตอร์สนองบอกว่าตามธรรมดานี่ผมเองรักษาสมาธิไม่ได้นานครับ แต่เวลานั้นทำไมถึงทรงได้ตั้งครึ่งวัน ค่อนวัน ก็ไม่รู้ เขาบอกเขาช่วยให้เห็นนะ มันไม่ต้องไปทรงเชิงหรอก ใช่ไหม คือเขาช่วยให้เห็น แต่ก็ดี เพราะพาไปดูสถานที่ต่างๆ รู้สึกว่าสมัยนั้นท่านสร้างอะไรกันง่ายๆ แล้วไอ้เมืองแต่ละประเทศ แต่ละประเทศก็ต้อง ต้องคิดนะ อย่างประเทศลำพูนกับประเทศเชียงใหม่น่ะ ห่างกัน ยี่สิบหก กิโล นี่ใช่ไหม ไกลไหม แล้วก็มาลำปางอีกประเทศหนึ่ง มีพระบางพิษณุโลกอีกประเทศหนึ่ง อะไรนี่ ลอกกัน นุงตุงนางหมด แต่ว่าเวลานั้น ไอ้เมืองลพบุรีนี่เขาปกครองไปถึงปัตตานีนะ แล้วด้านเหนือนั้นขึ้นถึงลำพูน ด้านทิศตะวันตกก็ถึงแม่สอด แม่สอดก็ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน ก็รู้สึกกำลังเขาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็พอดีคำว่าขอมนี่ ไอ้คำว่าขอมนี่ เราก็คิดว่าขอมคือเขมร แต่ฉันเคยคิดมานานแล้วว่าคำว่าขอมนี่ เราจะต้องเรียกบุคคลที่ไม่ใช่พวกเรา ว่าเป็นขอมนะ อย่างที่เขาเรียกขอมดำไปตีเชียงแสนนี่ ขอมดำพวกนี้คือเป็นพวกมอญ มอญหริภุญชัยใช่ไหม ตานี่เราก็เข้าเข้าใจว่าเราจะเรียกพวกที่ไม่ใช่พวกเรานี่ว่าพวกขอมแทนที่จะเป็นเขมรจริงๆ แต่ว่าไปเจอในประวัติศาสตร์ที่ท่านจามเทวีท่านจารึกว่าให้เมืองลพบุรีนี่ตั้งขึ้นก็คงไม่ก่อนทีเดียว คงจะมีก่อนนั้น คือเมื่อพุทธศักราชได้สองร้อยปี มีพระราชาองค์หนึ่งมาจากอยุธยา คงจะอพยพมา แล้วมีคนติดตามมาประมาณหมื่นคน ก็มาตั้งเมืองที่นั่น ได้ชื่อว่าเมืองกอม ไอ้กอมนี่เขาย่อมาจากคำว่าอะไร รุ่งเรืองก็ไม่ทราบ มันมีสองศัพท์ ร่วมผสมกัน แล้วต่อมาพี่ไทยนี่ลิ้นมันอ่อน ก็เลยเรียกก๋อมใช่ไหม ต่อมาไอ้ก๋อมนั่นมันก็เลยล่อขอม สบายไปเลย ท่านบอกว่าเป็นตามประวัติเขา เขาเรียกกอม กอม ไอ้ก๋อม มันเป็นสองศัพท์รวมกัน แล้วมาก๋อม แล้วมาขอม ระหว่างนั้นก็ตั้งขึ้นมาจริงๆ ก็ไม่ใช่คนอื่น เขาก็ว่าไทยเอง คือว่าตั้งเป็นก๋อมขึ้นมานะ ก๋อม หรือขอมนี่ ทีนี้การทรงอำนาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันไป เปลี่ยนแปลงกันมา ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังใช่ไหมครู มันไม่เที่ยงใช่ไหม อนิจจังมันไม่เที่ยง ทุกขัง ยึดมันมากเกินไปก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ไอ้หนูอย่าไปมองแม่มากไปสิ เดี๋ยวจะเป็นทุกข์ ทุกข์กลัวแม่จะบ่น นี่จำไว้นะ ถ้าแม่บ่นนะ ทำเฉยๆ บ่นมากๆ นอนหลับเลย หมดเรื่อง ไม่ช้าก็เลิกบ่น หัวเราะ เมื่อเราหลับแล้ว แกจะบ่น ก็บ่นไป ไม่กลัวเหนื่อยก็บ่นไปสินะ ใช่ไหม ไอ้ระบบนี้ฉันเคยชนะยายฉัน เมื่อฉันเป็นเด็กๆ ยายฉันเป็นคนขี้บ่น ใครหยิบอะไรของแกไม่ได้ แกก็บ่น บ่นก็บ่นยาวด้วย บางทีแกมีขนม ขนมฉันก็กิน กินเลย ไม่หยิบหรอก กินหมด แกก็บ่น บ่นฉันก็นอนเอาผ้าคลุมหัวถึงเท้า นอนหลับสบาย โดนสองถึงสามคราว เลิกบ่นเลย เขาถาม ทำไมไม่บ่นไม่ด่ามันล่ะ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มัน ด่าทีไรมันหลับทุกที เลยเลิกด่ากูเลย สบายเลย ไม่ต้องด่า เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ พระแม่จามเทวี การสนทนาที่ศาลานวราชก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง